เปลี่ยนตัวจริงของโรงเรียนพระแม่มารีสาทรนะครับ
นี่นะครับ เอกวิทย์ ผู้ทำประตูที่สองแล้วน้ำหนักไม่ดีเท่าไหร่ กระดกมาลูกนี้สวยครับ อืม อิลฮานวิ่งมาแล้วยิง เรียบร้อยครับ ไม่เหลือแล้วครับแล้ว ลูกนี้แตะมาซัดเรียบร้อยครับโอ้โห แม่นะ จากความผิดพลาดนะครับ แตะแล้วซัดด้วยซ้ายไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห ตัดมา อิทธิเดชอิทธิเดชได้ปั่นลูกนี้โอ้โห โก อิทธิเดชครับ แล้วตัวล็อกเข้าขวามีพื้นที่แล้วปั่นโค้งโค้งโอ้โห วิ่งมาเปิดลูกนี้ได้โคกแล้วอ้าวเรียบร้อยครับ โอ้โห เอาจนได้ครับ ดูครับจากลูกครอสมาแล้ว โอ้บอลมันโอ้โห เข้าหัวอิทธิเดชพอดีเลยครับลูกนิ่งของเอกพัฒน์ แล้วครอสมาลูกนี้ได้โคกอ้าว โอ้เนี่ยครับโอ้โหยังรักษาโมเมนตัม ครอสมาโอ้โหคนเดียวเลยครับ อนัสซับ
เอกพัฒน์ปั่นพุ่งมาสะบัดแล้ว บอล ช่องนี้เอาครับได้ ดูธนทรัพย์โอ้โห แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับ แล้วพี่ให้แล้วล้ำหน้าเลยครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบแล้วโอ้โหศูนย์ศูนย์ครับถึงแล้วธีรพัฒน์แล้วเปิดติดแล้วจะโฉบไปคิกของชนะนันท์ครับ ชนะนันท์พานุชปั่นเองแล้วบอลตกพื้นแล้ว อ้าวเข้าเลยครับ โอ้โหนึกว่าจะปั่นได้ครับหนึ่งศูนย์ครับ ทีเด็ดเลยครับประมาทไปหน่อยผู้สาประตูครับ วางเท้าปั่นตกพื้นแล้วเรียบร้อยครับตะคุบไม่โดนกันตินันบอลแรกสวยหนีกันตินันหนีสับเข้าไปเลยแล้ว อีกทีหนึ่งซ้ำเรียบร้อยเลยครับคมซาน โอ้โหสองศูนย์ครับ ผ่านครึ่งหลังมาแค่ห้านาทีเท่านั้นครับบอลจากธนกรอินทวงศ์ครับ วางมาให้กับทางด้านกันตินันดูดูบอลลงครับเด็กอายุสิบห้าปีครับ หนีแล้วยิงยัดเลยครับปัดแล้วมาเข้าทางครับแปรจ่อๆโอ้โหแล้วยิงย่ามกันนะครับเนี่ยบอลกระดอนพื้นขึ้นมา สวยจริงครับลูกนี้ดูครับ การเข้าทำถือว่าเนียนเลยครับการวางเปลี่ยนมาขวาแล้วดูการบอลลงความสามารถเฉพาะตัวครับกสินัน ยัดเข้าไปครับผู้รักษาประตูเซฟมาเข้าทางคมชาญแปรเข้าไปครับ ก็ยิงยากเหมือนกันครับไปครับ ดึงเข้ามา โยกตักข้างหลังเสยบอลเอ้ามาเข้าทางอิทธิเดชสวัสดเลยโอ้โห ศูนย์ศูนย์ครับดีซ้ายใบไม้ร่วงครับโอ้โห ดูช้ากันหน่อยครับจังหวะได้ประตูของเทพศิรินทร์ครับ บอลนี้มาจากด้านซ้ายครับ ดูว่าเปิดมา เนี่ยมงตั้งมาครับบอลสกัดไม่โดนครับมาเข้าเป็นขวาขออภัยครับ ขวาไซก้อยใบไม้ร่วงครับ ทีแรกบอกซ้ายครับ นี่ครับลูก สามศูนย์ของเทพศิรินทร์ครับ เอาตัดได้ครับธีรดลธีรดลต้องลูกไหมธีรดลหักเข้ามาแล้วแปรอิสลามไม่ได้ครับซ้ายอิทธิเดช ยังครับ เอาใจอีกลูกครับตอนจบเกม หักเข้ามาแล้วยิงอิสลามได้ครับเอาครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับ อิลฮามมาสาแตครับดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับจังหวะเอกพัฒน์เจดุดวงครับยิงไปผู้สินผู้สับตูเซฟครับ แล้วเคลียร์กันไม่ดีครับ นี่ครับ พยายามจะไปไม่ผ่านธีรดลครับ ธีรดลตามเกมลุกมาแล้วดูหักเข้าไปครับ ปาดเข้าไปพุ่งๆไปเลยครับแล้วไปทีนึงติดไปครับ อิลฮามอีกทีนึงอิทธิเดชเนี่ย หาจังหวะอยู่ครับ อิทธิเดช ดูว่าวนมา หักกลับมาจับไม่ดีมาเข้าทางครับ อิลฮามแปลทีนึงผู้สาประตูปัดไม่ออกครับ สี่ศูนย์ครับของเทพศิรินทร์ครับ หมายเลขสิบหมายเลขสิบเอ็ดครับ อิลฮามอาซาแต้ครับ บอลโอ้ยแรงไปครับ ให้มาแล้วจะโฉบ กิรดิตออกมาไม่ถึงแล้วเจอก่อนโอ้โหเอาแล้วดูจังหวะนี้ก่อนบอล ขวาเอกพัฒน์เอกพัฒน์เจนร่วงยิงแล้วบอลข้ามคานครับสกัดไม่โดนครับแล้วโอ้โหสองหนึ่ง สองหนึ่งในสนาม รับลงมาทันหรือเปล่าบอลลากลากแล้ว ตักมาคนเดียวธนากรอินทวงศ์ขวาปั่นแล้วตรงทาง ไม่ได้ครับแล้วยังอยู่ยังอยู่ บอลยกมา เอาได้ได้แล้วยิงบอลแล้วโอ้โหทุ่มครับ วันนี้ไอเทพแล้วผู้สินเป่าจบครับโอ้โห ก่อนครับ ธีรพัฒน์วันเพชรดวลกับธีร พัฒน์แสงวันดีหลงทางครับ นกหวีดดัง สันเพชรวิ่งมายิงเซฟโอ้โหปัดไม่ออกครับ โอ้โห แสนนานพานุชครับดวลกับเอาโอ้โห ไปดูอีกแล้วแต่เซฟไม่ออกครับ โอ้โหบอลลอดวางแขนเข้าไปครับ นวีดังธีรดลขยับแล้วยิงโอ้ยเซฟแล้ว แล้วเข้าครับโอ้โห ยังไงครับเทพศิรินทร์ ธีรพัฒน์แสนวันดีเอาครับ จะเสียวอีกหรือเปล่าครับเทพศิรินทร์นวีดังฐานทรัพย์ขยับมายิงแล้วปัดได้อีกแล้วแต่ไม่ออกครับ ฐานทรัพย์ ได้ครับเทพศิรินทร์นวีดัง คมชาญกับธีรพัฒน์คมชาญยิงคราวนี้หลงทางครับ แสนวันดี ธนกรก้าวมาแล้วดูโห ขยี้เลยครับยิงแบบนี้โอ้โห ค่อยๆก้าวมายิงแล้วเซฟโอ้โหจบเลยครับ รัฐพงษ์เจตดาครับเซฟแรกแล้วก็เซฟเดียวครับโอ้โหได้จุดโทษแล้วเอาจนได้ครับ เทพศิรินทร์ได้แชมป์ครับ โอ้โหอดิเทพ
ผู้รางวัลนะครับเป็นโค้ชผู้รักษาประตูจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนะครับ ของทีมโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา
ปล่อยเท้าปล่อยเท้าปล่อยเท้า